สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ห้าสูตรเหมือนเดิมนะครับ เด่นบนล่าง สองตัวบนล่าง สามตัวโต๊ด เด่นบนแล้วก็เด่นล่าง งวดที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบสาม ธันวาบนออก สอง แปด ห้า ล่าง เก้า สอง สูตรที่เราให้ไว้นะครับ ที่เข้ามาก็จะมีเด่นล่างนะครับเข้าเลขสองกับเลขเก้า เด่นบนล่างเข้าเลขห้ากับเลขเก้า สองตัวบนเข้ามาเป็นชุดรองนะครับห้าแปด สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจสองเก้า เด่นล่างนะครับเข้าเลขสอง เลขสองมาหลักหน่วยล่าง เข้าเลขเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับเลขเก้าเข้าหลักสิบล่าง วันนี้ก็เข้าครบสองเลขสองหลักนะครับ เด่นบนล่างเข้าเลขห้านะครับเลขห้ามาหลักหน่วยบน แล้วก็เข้าเลขเก้านะครับมาหลัก สิบล่าง สองตัวบนเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ แปดห้า ห้าแปด เข้ามาเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว สองตัวล่างเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ เก้าสอง สองเก้า ชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ เริ่มที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรใหม่งวดก่อนหลุดนะครับสำหรับเด่นบน สูตรนี้เข้ามาสิบห้างวดนะครับ ยี่สิบห้าธันวาคม เด่นบนได้เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่ง เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสามงวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป งวดล่าสุดนะครับ คำนวณมาได้สอง สี่ เก้าเข้าเลขสองกับเลขเก้า เด่นล่างนะครับงวดนี้ เลขสองเลขสี่เลขเก้า เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้วสามงวดติด ก่อนหน้านั้นอีกยี่สิบห้างวด รวมเป็นยี่สิบแปดงวด จากสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับ งวดล่าสุดเข้ามาด้วยกันสองหลักนะครับก็มีเลขห้า แล้วก็เลขเก้า วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ก็ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง วันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับบนออกสอง แปด ห้าล่างเก้า สอง สอง บวกเก้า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  เหลือได้สามสิบแปดนะครับใช้เฉพาะเลขแปดนำแปดบวกเลขคงที่ แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสามใช้เฉพาะเลขสามนะครับ สามบวกสี่คงที่ก็เลขเจ็ด เด่นบนล่าง เลขเก้าเลขสามเลขเจ็ด สรุปเลขเด่นนะครับเด่นบนห้าเก้าหนึ่งเด่นล่างสองสี่เก้า เด่นบนล่าง เก้าสามเจ็ด จะใช้เลขเก้านะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบน ใช้เลขสองจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับสองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างนะครับถือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมามาเข้าทั้งคู่นะครับ แต่ก็แยกกันไปนะครับชุดเด่นชุดรองชุดวัดใจ มาดูนะครับงวดนี้ได้เลขอะไรกันบ้างจากสูตรนี้ หลักร้อยบวกหน่วยล่าง สองบวกสอง ได้สี่ ทำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม ห้าหกเก้าศูนย์สองสาม นำทั้งหกเลขนะครับมาบินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดหลอก ชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มาดูชุดวัดใจสองตัวบนกันนะครับก็จะมี ศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้า ห้าเก้าหกเก้า หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้า ต่อกันที่สองตัวล่าง ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับศูนย์ สอง สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สอง สี่ แล้วก็สี่ เก้า กันเบิ้ลล่างก็คือสอง สอง สี่ สี่ เก้า เก้า ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง ต่อไปเป็นสูตรใหม่นะครับเด่นสามตัวบน เด่นสามตัวบน ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นำทั้งห้าเลขนะครับมาวิ่งกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เก้า สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูก มีผิด มีเข้า มีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครที่ชอบสูตรจากการคำนวณนะครับ ติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีสองแนวทาง เป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับ ตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ